ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เรดสปาร์คครับสามารถเอาชนะ เอ ไอ Paper ไปได้ สามต่อศูนย์ เซตนะครับ เรดสปาร์คเนี่ยเป็นทีมของน้องสองนะครับแต่ว่าตอนนี้น้องสองเนี่ยยังไม่ได้ลงนะครับเพื่อนๆเร็วๆนี้แหละโอ๊คเชื่อว่าน้องสองเนี่ยใกล้จะได้ลงแล้วนะรอลุ้นรอเชียร์นะครับก็วันนี้ชนะไปครับเรดสปาร์คครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบแปดและ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ นะครับก็ต้องบอกว่าเกมวันนี้ทางฝั่ง เอ ไอ Paper เนี่ยเขาไม่ได้โดดเด่นเท่าที่ควรนะปกติใน เอ ไอ เนี่ยผลงานจะค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับแต่ว่าพอวันนี้มาแข่งขันกับทาง เรดสปาร์ค แล้วจริงๆเนี่ยต้องยอมรับว่าทางฝั่งของ เรดสปาร์ค วันนี้มาครบเครื่องมากกว่านะครับจังหวะวิธีการเล่นเนี่ยถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะซึ่งก็ต้องบอกว่าในการแข่งขันในวันนี้ครับโอ้โห มันดูจะผิดฝาผิดฟอร์มไปนะทางฝั่งของ เอ ไอ Paper นะครับคือฟอร์มในฤดูกาลใน เอ ไอ Paper ผลงานค่อนข้างที่จะดีนะแต่พอมาแข่งวันนี้จริงๆแล้วต้องยอมรับว่าฝั่งของ เรดสปาร์ค ทีมน้องสองเนี่ยดูดีกว่า นะครับวันนี้ก็ คนที่ทำคะแนน ได้มากที่สุดของ เรดสปาร์ค เนี่ยก็ทั้งเป็นทางด้านของเอริซ่านะครับทำไปสิบสามแต้มแล้วก็ทางด้านของลีซุนวูเนี่ยทำไปสิบแต้มนะครับแล้วก็มีทางด้านของโฮยองเนี่ยทำไปสิบแต้มนะครับจะเห็นได้ว่าการกระจายแต้มตีดีมากเลยนะอย่างเอริซ่า top score ก็จริงครับแต่แค่สิบสามรองลงมาก็คือสิบกับสิบเนี่ยผมมองว่าถือว่ามีการมีการกระจายแต้มกันตีได้ดีมากๆนะครับส่วนทางด้านของปาร์คเยมินวันนี้มีหกแต้มนะครับแล้วก็อึนจินมีแปดแต้มนะครับในมุมโอ๊กนะครับโอ๊กมองว่าถ้าทั้งสองกลับมาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะแทนทางฝั่งของปาร์คเยมินนะครับแล้วก็อาจจะไปช่วยในการเล่นเกมรับคือน้องสองเนี่ยก็โดดเด่นในเกมรับอยู่แล้วนะแล้วก็มีสอดแทรกขึ้นมาตีบ้างโอ๊กว่า job หน้าที่ของน้องสองเนี่ยอาจจะเป็นคล้ายๆกับตอนที่อยู่ฮุนไดแหละเพื่อนๆคล้ายๆกับตอนที่อยู่ฮุนไดในการที่ช่วยเล่นเกมรับซะเป็นหลักใหญ่ส่วนเกมรุกเนี่ยทางตอนนี้เขามีทางด้านเอริซ่า นะครับเป็นต่างชาตินะอิตาลีสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเนี่ยคือเป็นตัวหลักในการโจมตีอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของลีซุนวู ตัวตีคนหนึ่งนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเนี่ยโอป้าสองคนนี้จะเป็นตัวตีหัวเสาตัวหลักนะเนี่ยเอริซ่าเนี่ยก็ปีหลังแล้วก็ซุนวูเนี่ยจะตีหัวเสาคือตีบอลยาวเนี่ยสองคนนี้จะรับหน้าที่นะครับส่วนในเรื่องของบอลเร็วอันนี้ต้องยอมรับว่าเรดสปาร์คเขาแน่นอยู่แล้วบอลเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นโฮยองหรืออึนจินสองคนนี้เป็นบอลเร็วที่ค่อนข้างจะทำผลงานได้ดีอยู่แล้ว job หลักๆของน้องสองถ้าได้กลับมาเนี่ยก็คงจะเป็นการช่วยเกมรับให้แน่นมากขึ้นนะครับคือยิ่งบอลแรกดีอ่ะนะครับทางฝั่งบอลเร็วทางฝั่งบอลสูตรของทางเรดสปาร์คก็จะเล่นง่ายและยิ่งบอลเร็วค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพอยู่แล้วด้วยนะครับคือสองคนนี้โฮยองกับอึนจินเนี่ยไม่แตกต่างกันใครใครอยู่แดนหน้าเนี่ยก็ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่าการมาของน้องสองเนี่ยจะทำให้เรดสปาร์คแน่นขึ้นนะครับแต่วันนี้เรดสปาร์คเองก็เอาตัวรอดไปได้แบบที่ก็ ไม่ได้ยากเย็นนะในในเกมการแข่งขันในวันนี้ครับคือมันไม่ได้ยากจริงๆครับในการชนะไป สามศูนย์ ซึ่งโอ๊คมองว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ ไอ Paper ผลงานแอบดูดีกว่าด้วยนะก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าพอผลงานเป็นแบบนี้ครับเรื่องของตารางคะแนนเนี่ยมันก็ส่งผลชัดเจนครับเพราะว่าตอนนี้ครับทางฝั่งของ High Pass เนี่ยมีอยู่สิบสามแต้มนะครับเป็นจ่าฝูงนะเพื่อนๆนะ ทีม High Pass ของโมเมเนี่ยก็เรียกว่าก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีจากเกมเกมนี้ไปด้วยแล้วก็ เอ ไอ ครับตามมาที่สิบแต้มนะครับฮุนไดสิบแต้มนะครับ จี เอส Caltex แปดแต้มส่วนฝั่ง Red Spark นะครับขยับขึ้นมานะครับเป็นเจ็ดแต้มนะครับเท่ากับฮึงกุ๊กแล้ว ไอ บี เค ตามมาที่ห้าแต้มนะครับในเลกแรกต้องบอกว่าการแข่งขันเนี่ยยังคงมองอะไรไม่ออกครับทุกทีมยังคงไล่กันสนุกตัวทางฝั่งของ Red Spark เองเนี่ยอาจจะสตาร์ทมาจะบอกว่าตื้อๆตันๆนิดนึงนะครับในการที่ชนะสามแพ้สามเนี่ยแต่ก็ถือว่ามันก็ยังโอเคนะอยู่ในจุดที่ Red Spark เนี่ยยังโอเคมากๆเลยนะครับส่วนทีม High Pass ของทางโมเมอันเนี้ยเราต้องยอมรับว่า High Pass ของโมเมเนี่ยผลงานดีจริงๆเพื่อนๆคือแพ้เพียงแค่นัดเดียวเลยครับหลังจากนั้นเนี่ยชนะห้านัดรวดมานะครับแล้วยิ่งสถานการณ์ออกมาเป็นแบบนี้แล้วด้วยนะครับมันส่งผลทำให้ทางฝั่ง High Pass ของโมเมเนี่ย คือคะแนนก็ทิ้งห่างคู่ต่อสู้ไปเลยนะครับจะมีเกมที่ต้องลุ้นอีกเกมหนึ่ง นะครับทางฝั่งของ High Pass เนี่ยเพื่อนๆคือเกมที่ จี เอส เจอกับ Hyundai เป็นไปได้นะครับเราต้องเชียร์ให้ จี เอส ชนะเพื่อที่หยุดแต้ม Hyundai ไม่ให้ไล่ทางฝั่งของ High Pass ได้นะคือถ้า Hyundai ชนะ จี เอส สามศูนย์ เนี่ยตัว Hyundai เองก็จะมีคะแนนเทียบเท่าของ High Pass ไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันอังคารนี้นะเพื่อนนะอังคารที่จะถึงเนี่ยเราเชียร์ จี เอส Caltex ให้ชนะ Hyundai น่าจะเป็นสิ่งที่ เป็นผลดีต่อทางฝั่งของ High Pass ของโมเมมากที่สุดนะครับส่วน Red Spark เองเนี่ยเกมการแข่งขันในวันนี้ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมเก็บสามแต้มที่มีค่ามากๆดันตัวเองขึ้นมานะครับอยู่อันดับที่ห้าได้แต่วันพุธเนี่ยเพื่อนๆวันพุธที่สิบสองเนี่ยแหละครับเจองานหินครับ Red Spark เจอกับ High Pass ตอนนี้ครับซึ่งต้องบอกว่า High Pass ตอนนี้ เป็นทีมที่แพ้ยากเป็นทีมที่ สไตล์การเล่นเนี่ยหนักแน่นมากๆนะครับยิ่งสามประสานงานเนี่ยฮะ โมเม โมมาคังโซวีครับโอ้โหบอกได้เลยว่าสามตัวตีแนวยาวเนี่ยโอ้โหตีดีจริงๆนะครับ Red Spark ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงในการเจอกับทางด้านของ High Pass นะแต่ว่าสิ่งที่อุ๊กมองว่าทาง Red Spark ดูโดดเด่นกว่าก็คือ middle block แหละโฮยอนกับอึนจินเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแน่นกว่าเซบีนกับทางด้านของลีจียุนซึ่งสองคนเนี้ยเซบีนกับจียุนของทางฝั่งของ High Pass เนี่ยสองคนเนี้ยอายุยังน้อยอยู่ซึ่งมาเทียบความเก่ากันแล้วเนี่ยฝั่งของ Red Spark เนี่ยอุ๊กมองว่า เก๋ากว่าแต่ถ้าเทียบตัวตีอ่ะอุ๊กว่าความแน่นอ่ะโมเมคังโซวีโมมาเนี่ยอุ๊กว่าตีดีกว่าทางฝั่งของตัวตี ของทางเลสปาร์คนะอันนี้คือเปรียบเทียบกันความแข็งแกร่งนะครับแต่ว่าอันนี้มันก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ ตัวตีของเลสปาร์คก็ทำได้ดีในเกมที่เจอกับทางด้านของ เอ ไอ Paper เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เพื่อนๆในตอนนี้นะเพียงแต่ว่าอุ๊กมองว่าเกมที่เจอกันวันที่สิบสองเนี่ยแฟนๆชาวไทยอย่างเราเนี่ยมันจะเชียร์กันไม่ถูกไงเพราะว่าทีมหนึ่งก็ทีมทั้งสอง ทีมหนึ่งก็ทีมโมเมนะครับแล้วชัยชนะเนี่ยมันก็สำคัญด้วยกันทั้งสองทีมนะครับคือไฮพาร์ทก็จะเป็นที่ต้องเก็บแต้ม ยืนตำแหน่งจ่าฝูงทิ้งไปนะครับส่วนทางด้านของเลสปาร์คเนี่ยเราก็แอบลุ้นนะครับว่าให้ทำแต้มเยอะๆไว้ก่อนพอน้องสองมาเนี่ยมันจะได้ไปลุ้นเพย์ออฟอะไรกันได้สนุกมากขึ้นนะอ่ะเอาเป็นว่ารอลุ้นรอเชียร์กันทั้งสองทีมครับไม่รู้ว่าจะออกหน้าไหนเหมือนกันนะครับวันพุธที่จะแข่งขันกันนะครับแต่ว่าวันอังคารเนี่ยเราเชียร์ทางฝั่งของฮุนไดไว้ก่อนไอ้เชียร์ทางฝั่งของ จี เอส อ่ะฮุนไดเนี่ยเราก็ต้องลุ้นให้ให้ไม่สามารถชนะ จี เอส ได้เราเชียร์ จี เอส กันไว้ก่อนนะครับน่าจะเป็นผลดีที่สุดนะครับต่อทางไฮพาร์ทของโมเมนะครับเพื่อนๆเอ้าก็คงจะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับลีกของเกาหลีนะครับเพื่อนๆแล้วก็ไปดูผลงานของนักกีฬาในลีกญี่ปุ่นสักนิดนึงนะครับวันนี้อัชราพรคงยศนะครับ โจมตีไปได้สิบสามแต้มนะครับบล็อกหนึ่งแต้มวันนี้เนี่ยหนูเพียวสิบสี่แต้มนะครับแล้วก็น้องไก่เนี่ยวันนี้โจมตีได้สามแต้มแล้วก็บล็อกไปได้ ไม่มีมีเสิร์ฟ เอส ไปได้สามรวมเป็นหกนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีนะครับอารามาเล่ก็เก็บชัยชนะนัดแรกได้แล้วด้วยนะครับในการชนะกายาม่าไปสามต่อศูนย์เซตนะครับยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามและยี่สิบห้าต่อสิบสี่นะครับส่วนทางฝั่งของฮิซามิสึสปริงทีมของหนูเตยนะครับก็วันนี้ชนะนะครับทางด้านของกุนมะไป นะครับเรียกว่าเป็นเกมที่ดุเดือดเลยทีเดียวนะชนะไปสามต่อสองนะครับวันนี้เตยก็ทำไปสองแต้มในการโจมตีบล็อกอีกหนึ่งรวมเป็นสามแต้มนะครับเพื่อนๆเอ้าก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีของฮิซามิสึสปริงนะครับแล้วก็เตยเหมือนจะเจ็บด้วยนะนิดๆที่ขอให้ไม่เป็นอะไรมากแล้วกันภาวนาให้เตยไม่เป็นอะไรมากนะครับเอาก็ประมาณนี้แล้วกันครับสรุปผลงานของนักกีฬาไทยนะครับในลีกของญี่ปุ่นส่วนลีกเกาหลีก็วันนี้เชียร์ทีมน้องสองชนะไปแล้วโมเมชนะไปเมื่อวานแล้ววันนี้ผลการแข่งขันก็เป็นใจด้วยนะครับเอ้าวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่กับคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ